สวัสดีครับเฟิร์สดีพัทยานะวันนี้มามีของดีมาปล่อยนะครับคันนี้นะ Street Glide ปี 22 White Sand Pearl นะบอกเลยว่าเต็มระบบ stage 4นะคันนี้ มีอะไรบ้างฮะสรุปของแต่งรวมนะเครื่องยนต์เป็น stage 4ทั้งหมด131นะครับเต็มระบบคือทั้งภายในนะชุดคลัตช์ก็เป็น131มีตัว Dark Horse ด้วยแล้วก็มีตัวเวทคลัตช์ครบนะครับไล่จากชุดหน้าชุดหน้าเป็น Öhlins เขา200,000 ฝ่าแล้วชุดเนี้ย จาเลนโดปั๊ม M4 Öhlins เขานะเห็นไหม ทั้งระบบโลโก้ชัดเจน สปอตไลท์ฮาร์เลย์ คอเป็นคอ full นะครับ2ออก2ฟ้าลั่นนะไฟหน้า LED เปลี่ยนแล้ว ชุดพักเท้า HDMC ทั้งระบบนะทั้งขาเบรกขาเกียร์ กอง skimming บังไข่พัดลม พักเท้าครบนะของ HDMC ทั้งระบบนะขาเบรกขาเกียร์ ชิวท่อเป็น Black Chrome นะจากตัว CVO นะคอเป็นฟ้าลั่น2ออก2ปลายเป็น skimming นะครับ ลำโพง stage 2กันล้มหลังโช้ค skimming เบาะฮาร์เลย์ docking พิงหลังครบ ไปข้างหลังแล้วก็มีไฟนี้นะไฟตามเส้นตรงนี้นะ เปลี่ยนแล้ว ลำโพง stage 2เครื่อง131ตัวโยงเกียร์ฝา primary ทุกอย่างทำมาหมดแล้วคอแยก2ออก2แรงดันเกียร์ทาร์กเปลี่ยนแล้วด้วยนะ โยงเกียร์ หัวเกียร์เปลี่ยนหมด การสะบัด ปั๊มเป็น M4 ทั้ง3ตัวนะจานเลนดอล ชุดแฮนด์ก็เขาโมโต ชุดแฮนด์เขา เต็มระบบครบ ปลอกแฮนด์ก็ฮาร์เลย์ สายถักทั้งคันนะสายคลัตช์สายเบรกสายถักหมด มือเบรกมือคลัตช์ one finger เต็มระบบ ใส่กระจกให้เผื่อมองไม่เห็นไปถอดออกได้นะชิว Klock Werks ลั่นๆคันนี้บอกเลยว่าบิดติดมือเต็มระบบมาก วิ่งไปประมาณ 6,700 ไมล์ ลำโพง stage 2หน้าหลังครบนะ หาเจ้าของใหม่แล้วนะคันนี้นะพร้อมนะแต่งเต็มแล้วไม่รู้จะแต่งอะไรอีกแล้วนะครับ บอกก็ฮาร์เลย์ทีนี้ฮาร์เลย์หมดนะฟังเสียงกันนะ เบิ้ลให้ฟังนะ เบิ้ลจะไปอย่างเดียวอ่ะ จะไปอย่างเดียวเลย เบิ้ล 3,000 รอบ คันนี้ไม่ได้ใช้กล่องพ่วงนะ เปลี่ยนกล่องหลักเป็น Thunder Max เลยนะคันนี้กล่อง Thunder Max นะ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 0864153919 เฟิร์สดีพัทยากับ Street Glide Special 2022 White Sand Pearl คันนี้เต็มระบบนะ สนใจหารถไปขี่แบบไม่ต้องแต่งแล้วคันนี้เอาไปปุ๊บขี่ได้เลย โทรมานะครับ กับ Street Glide 2022 นะ 131 Stage 4 เต็มระบบทั้งภายในและภายนอกนะลั่นๆฝากไว้ด้วยครับผม